สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 658 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระบ้านเครื่องรางนะครับของสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจนะครับผมรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับ @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือ090นะครับผม325 1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขนะครับผมขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมหมายเลขที่1นะครับผมจะเรียงไปตั้งแต่หมายเลขที่1ตรงด้านบนนี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่24ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมจะเขียนหมายเลข EP ไว้ให้นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆทราบหมายเลของค์พระที่ถูกใจหมายเลข EP ที่รับชมอยู่นี้นะครับก็สามารถนะครับผมพิมพ์ ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับผมก็จะขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอเลยนะครับผม LINE @174OIPTQ นะครับเบอร์โทร 0903251096 นะครับผมสามารถใช้โทรกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการนะครับท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับผมก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับเริ่มนะครับผมกันที่หมายเลขที่1เลยนะครับผมขออนุญาตซูมกล้องเข้าไปกันก่อนนะครับ รายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นชุดหลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆนี่นะครับวัดราชบูรณะนะครับผมหรือว่าวัดช้างให้นั่นเองนะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดชุด3องค์กรรมการแบบนี้เลยนะครับเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมปี09นะครับผมทั้งหมด3องค์แบบนี้เลยนะครับผมท่านใดเช่าไปแล้วนะครับก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับอ๋อเป็นปี08นะครับพี่เนี่ยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับชุด3องค์นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผม 1,200 บาทนะครับแต่ขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันเลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพองค์ไหนนะครับผมเพิ่มเติมนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆพระทุกองค์นะครับผมสวยงดงามนะครับผมตรงตามในคลิปทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นองค์ที่1ในชุดนี้นะครับผม3องค์นะครับผมพร้อมเลี่ยมสวยๆเลยนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมเก็บผิวกันน้ำไว้เลยนะครับผมจากเจ้าของเดิมนะครับ อันนี้เป็นองค์ที่2นะครับผม ดูผิวกันได้นะครับผม สวยมากนะครับพี่ๆอันนี้องค์ที่2นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับผม ปี08นะครับผมหลัง พระครูวิสัยโสพลนะครับผมในงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมชุดกรรมการ3องค์นะครับผม 1,200 บาทเท่านั้นเลยนะครับอันนี้เป็นองค์ที่3นะครับผมในชุดนี้นะครับ องค์ที่3นะครับพี่ๆสวยมากนะครับผม ลองดูกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นพิมพ์ผ่าปากนะครับผม หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับปี08นะครับผม3องค์นะครับ นี่นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับผมเปิดแบ่งปันให้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลข2นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นนะครับผม พระนะครับผมผงสุพรรณนะครับผมพิมพ์หน้าแก่เนื้อดินเผานะครับวัดกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับผมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา800 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่2นะครับผม ลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆผิวสวยมากนะครับ นี่นะครับ พระผงสุพรรณนะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่2นะครับ800 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับพี่ๆวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมรุ่นแรกนะครับผมหมายเลข3นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเอา500 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญหล่อนะครับพี่ๆเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผม นี่นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่3ใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับ ท่านใดนะครับผมสนใจนะครับอยากดูภาพเพิ่มเติมก็สอบถามมากันได้ LINE แอดเลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลข4นะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับผม พระร่วงนะครับพี่ๆพระร่วงรางปืนนะครับผมหมายเลขที่4นี้นะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับเอาพิเศษเลยนะครับพี่ๆเฉพาะ EP นี้เลยนะครับผม500 บาทนะครับ นี่นะครับผมท่านใดไวย่อมได้ไปนะครับพี่ๆผิวสวยงดงามมากนะครับผมรายการนี้นะครับพระร่วงรางปืนนะครับผมเนื้อชินเก่าเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ รายการนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถ้าหากอยากดูรูปภาพนะครับผมสามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมนี่นะครับ พระร่วงนะครับผมกรุลังปืนวัด นี่นะครับผมน่าจะ ผมไม่แน่ใจว่ากรุที่ไหนนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมลองหาข้อมูลดูให้นะครับ นี่นะครับแต่ผมได้สภาพมาอยู่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับผมเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลข4นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ500 บาทนะครับถัดมาครับผมหมายเลข5นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นนะครับผมปิดตานะครับจัมโบ้1นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับผมเอา500 บาทเหมือนกันนะครับพี่ๆสำหรับ ปิดตาจัมโบ้1นะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์ฝังตะกรุดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่6นะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับผม พระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา550 บาทนะครับสำหรับนะครับผมพระสมเด็จรายการที่6นี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับ พระนะครับผมสมเด็จนะครับผมดูนะครับ องค์นี้เนื้อหามวลสารจะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการที่6นะครับผม550 บาทนะครับผม550 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจนะครับผม2รายการขึ้นไปนะครับผมเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับผมลองสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่7นะครับผมรายการนี้จะเป็น ขุนแผนนะครับผมขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเอา450 บาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ450 บาทนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่7นะครับผมพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวด้านหลังนะครับผม ดูกันได้เลยนะครับพี่ๆสนใจองค์ไหนนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับพี่ๆรายการนี้450 บาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นนะครับพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมองค์นี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับพี่ๆนี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่8นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเอา500 บาทนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับพระนางพญารายการนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมดูนะครับ เป็นเนื้อดินเก่าเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ สำหรับหมายเลขที่8นะครับผมพระนางพญานะครับ รายการนี้นะครับผม500 บาทนะครับถัดมานะครับผมหมายเลข9นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมพระซุ้มกอนะครับผมองค์นี้สวยมากนะครับพี่ๆนี่นะครับผมท่านใดยังไม่มีนะครับผมลองพิจารณาองค์นี้ดูก่อนได้นะครับผมได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้ก็ขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับสำหรับพระซุ้มกอองค์นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเอา650 บาทนะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระซุ้มกอนะครับผมหมายเลขที่9นะครับผม ลองดูกันได้เลยนะครับผมผิวสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับสนใจองค์ไหนนะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมทุกรายการนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่10แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆนี่นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับผมอันนี้น่าจะรุ่น3นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมรุ่น3นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเอา650 บาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมดูนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับ แต่ท่านใดสนใจจริงๆนะครับผมสามารถพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆลูกค้าเดิมผมก็มีราคาพิเศษให้นะครับผมนี่นะครับองค์นี้หมายเลขที่10นะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลข11นะครับผมรายการนี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมนี่นะครับวัดช้างให้หลังหนังสือปี05นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับหมายเลข11นะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผม วัดช้างให้นะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผม600 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้อยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดถูกใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผม600 บาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่12แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์7ชั้นนะครับผมวัดชโยวรวิหารนะครับผมจังหวัดอ่างทองนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมสำหรับหมายเลข12นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันที่800 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์7ชั้นองค์นี้นะครับผม800 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูเนื้อหามวลสารกันได้นะครับผมท่านใดชอบใจนะครับผมก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมนี่นะครับดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ พระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการเลยนะครับพี่ๆอันนี้ผมจะย้ำทุกๆ EP เลยนะครับผมอยากให้นะครับผมพี่ๆได้เช่าพระองค์ที่ถูกใจกันนะครับผมนี่นะครับ ผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมส่งให้ฟรีทุกบ้านเหมือนเดิมนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้800 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆจอบใหญ่นะครับหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเอา500 บาทนะครับผมสำหรับจอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ เลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับผมดูสภาพผิวองค์พระกันได้นะครับผมสวยมากนะครับพี่ๆสำหรับจอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่13นะครับผมรายการที่13นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข14นะครับพี่ๆรายการนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นหล่อโบราณนะครับผมหมายเลขนี้นะครับองค์นี้เอา600 บาทนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อเงินหมายเลขนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับผมนี่นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ถ้าได้ถูกใจนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานี้เลยนะครับผม ลองดูกันได้นะครับผม สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมจะโทรเข้ามานะครับผมให้ผมส่งไปในข้อความก็ได้นะครับพี่ๆนี่นะครับผมแต่ตำหนิต่างๆนะครับผมก็ลงกล้องไว้ให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่15นะครับพี่ๆเมื่อกี้องค์14นี้600นะครับถัดมาครับผมเป็นพระพุทธโสธรนะครับผมหมายเลข15นะครับรายการนี้นะครับผมเป็นเนื้อพลายเงินนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา650นะครับพี่ๆ650 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ลองดูกันได้นะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับผม เป็นนะครับพระพุทธโสธรนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อโสธรนั่นเองนะครับผม ใน EP ก่อนหน้านี้ผมจะแบ่งปันเนื้อสามกษัตริย์ไปนะครับผมแต่อันนี้เป็นเนื้อพายเงินนะครับ ดูผิวกันได้นะครับพี่สวยมากนะครับผมนี่นะครับ650 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม650 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมาครับผมหมายเลข16แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับ อนุสรณ์100 ปีนะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามนะครับผมเนื้อองค์นี้สวยมากนะครับพี่ๆหมายเลข16นะครับรายการนี้นะครับผม650 บาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมอนุสรณ์100 ปีนะครับผมเนื้อนวลขาวแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมนี่นะครับ ดูนะครับผมดูผิวองค์นี้กันได้นะครับพี่ๆด้านหลังนะครับผมจะมีประทับตราด้วยนะครับผมเป็นประทับตราแบบนี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่16นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข17แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จที่อยู่ในเลี่ยมนะครับผมแบบนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ดูมวลสารองค์นี้กันได้เลยนะครับพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นผมไม่แน่ใจว่ากรุปางขุนพรหมหรือเปล่านะครับผมนี่นะครับสังเกตดูจากผิวแล้วก็คราบกรุนะครับ ลองดูกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการที่17นะครับพี่ๆ500 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข18นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับ ธรรมโชตินะครับพี่ๆปี2469นะครับผมรายการหมายเลข18นี้นะครับหลวงพ่อกลั่นองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามหมายเลขที่18นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมดูกันได้นะครับ ผิวสวยงดงามแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทนะครับผมส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมท่านใดดูแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจไว้ให้ผมด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับองค์นี้500 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข19นะครับพี่ๆเหรียญนะครับผมพัดยศหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับมีรอยจานด้วยนะครับปี16นะครับ องค์นี้นะครับผม500 บาทนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญนะครับผมพัดยศนะครับผมปี 2516นะครับผม มีรอยจานด้านซ้ายนะครับผมด้านขวานะครับแล้วก็ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญพัดยศหลังยันตรีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่19นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่20นะครับพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนะครับองค์นี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมขอแบ่งปันให้ในราคาที่400 บาทนะครับผม400 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมปี03นะครับผมพระครูยานวิราชนะครับ หมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับผมดูผิวกันได้นะครับผมสวยมากนะครับพี่ นี่นะครับมีหูห่วงเดิมด้วยนะครับผมดูกันได้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาที่400 บาทนะครับผม400 บาทนะครับ ชอบใจก็สอบถามมากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ องค์นี้นะครับผมพ่อแดงนะครับถัดมานะครับผมเห็นพี่ๆถามกันนะครับผมนี่นะครับพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับผมรุ่นแรกปี07นะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา550 บาทนะครับผม สำหรับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ550 บาทนะครับผม550 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ดูกันชัดๆนะครับผมนี่นะครับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ วัดป่าอุดมสมพรนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับปี05นะครับ07นะครับพี่ๆนี่นะครับ สีทอสร้างถวายนะครับผมดูผิวเหรียญสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ550 บาทนะครับผม ถัดมาหมายเลขที่22นะครับผมเหรียญกรมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับหมายเลขที่22รายการนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับเหรียญกรมพ่อกวยองค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ราคา500 บาทนะครับผม ดูนะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับซ้ายนะครับผมขวานะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับผม อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับผมไม่ได้เลี่ยมห้อยใช้งานนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่22นะครับผมใน EP นี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการรองสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมก็จะเป็นนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆวัดสะพาน ในวัดหนังนะครับพี่ๆหลังยันสี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา550 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่นะครับผมหมายเลขที่23นะครับผม550 บาทนะครับผม550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ดูนะครับผมวัดหนังหลังยันสี่หมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมสวยมากนะครับ550 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม สนใจองค์ไหนสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกรายการนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะครับนี่นะครับองค์นี้เหรียญกลมหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะครับผมปี04นะครับพี่ๆอันนี้ผมได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับผม สภาพนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ650 บาทนะครับผม นี่นะครับ สำหรับเหรียญกลมนะครับพี่ๆหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับผม650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่24นะครับ650 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมดูอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับผมท่านใดสนใจก็รีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174OIPDQ นะครับเบอร์โทรนะครับผม090นะครับผม325 1096นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ